ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมกลับมาพบกับทีเด็ดอาหลงลงไปยิงอีกแล้วนะครับทีเด็ดฟุตบอลดีๆมีแจกฟรีวันละตัวเนาะสำหรับวันนี้เนี่ย ก่อนที่จะไปดูทีเด็ดบอลวันนี้กันนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มอาหลงนะครับ @alg619 มาได้เลยนะครับกลุ่ม VIP เนาะพร้อมจะพากันรวยไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยอาหลงมองไปที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็น วัตฟอร์ดเนาะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ นอริชซิตี้นะครับคู่นี้เนี่ยมีตำแหน่งโซนปลอดภัยเป็นเดิมพันนะใครที่ชนะเนี่ยจะได้ อยู่โซนปลอดภัยได้ทันทีนะครับเจ้าบ้านเนี่ยวัตฟอร์ดชนะ4มาเสมอได้ในเกมล่าสุดเนี่ย ที่บุกไปเสมอกันนิวคาสเซิลทีมท้ายตารางมาเหมือนกันเนาะและเพิ่งตกรอบเอฟเอคัพไปนะครับ ที่บุกไปเยือน เลสเตอร์ซิตี้4-1นะครับกับ5เกมหลังเนี่ย ยิงได้ต่อเนื่องยกเว้นเกมที่แพ้สเปอร์ไป 1-0 นะครับเนาะส่วนเกมเหย้า5เกมหลังเนี่ยมีพลิกชนะแมนยูแค่เกมเดียวนะครับอีก4เกมเนี่ยแพ้ทั้งหมดเลย ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเนี่ยอย่าง นกขมิ้นเหลืองอ่อนเนี่ยนอริชซิตี้เนี่ยเพิ่งเรียกฟอร์มเก่งได้ในเกมที่สุดเกมล่าสุดนะครับเปิดรังเหย้าเอาชนะเอเวอร์ตันไป2-1นะ ส่งผลให้ ราฟาเอลเบนิเตสเนี่ยกุนซือของ เอเวอร์ตันเนี่ยถูกปลดออกจากเกมนั้นทันทีนะครับเทียบฟอร์มนอกบ้านเนี่ยนอริชก็ไม่ได้ดีอะไรมากนะ5เกมหลังเนี่ยเอาชนะชาลตันเนี่ยในเกมเยือนรายการเอฟเอคัพเนี่ยได้แค่เกมเดียวนะครับเทียบขุมกำลัง ตอนนี้เนี่ยมีบาดเจ็บพอๆกันเนาะ แต่ถ้ามองจากสถิติเจอกันมา5เกมหลังเนี่ยมองดูแล้วเนี่ยวัตฟอร์ดเนี่ย เป็นการเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดเลยนะครับและ2เกมหลังเนี่ยที่เจอกันเนี่ยก็เป็นวัตฟอร์ดเนี่ยที่บุกไปเก็บชัยชนะมาได้ทั้ง2แมตช์เลยนะครับถ้าดูแล้วเนี่ย ถ้าให้เลือกเนี่ยทั้ง2ทีมเนี่ยผมขอเลือกเชียร์วัตฟอร์ดแล้วกันเนาะเพราะคิดว่ายังไงเนี่ยต้องจัดหนักจัดเต็มเพื่อ3แต้มลุ้นหนีตกชั้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เปิดราคามาไม่แพงเนาะ เรทราคากำลังดีเลยนะครับ มองดูเทียบกับขุมกำลังนักเตะสภาพความพร้อมตอนนี้แล้วเนี่ยน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ไม่ยากนะครับเนาะ สกอร์ที่คาดการณ์เนี่ยวันนี้เนี่ย ผมคิดว่าวัตฟอร์ดเนี่ยน่าจะชนะประมาณ2-1นะ ก็ เน้นวัตฟอร์ดไปเลยนะครับสำหรับวันนี้เนาะอาหลงเลือกอยู่วัตฟอร์ดนะครับอยู่เจ้าบ้าน ดูดีที่สุดนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเนาะ ก่อนจะจากกันไปนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มอาหลงเนี่ย @alg619 มาได้เลยนะครับกลุ่ม VIP เนาะยินดีต้อนรับทุกคนเข้ามาเป็นสมาชิกด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยอาหลงขอตัวลาไปก่อนละกันเนาะไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีนะครับ